มาต่อกันที่นางร้ายหมวยแซ่บอย่างสาวเมพิชชนาธิ์ที่ก่อนหน้านี้มีนิตยสารบันเทิงลงข่าวว่าแม่ของหวานใจไฮโซปาล์มไม่ปลื้มอย่างแรง จนฝ่ายชายต้องโพสต์ขู่ฟ้องผ่านอินสตาแกรมหากไม่ได้รับการขอโทษ และถึงแม้ว่าจะมีข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่กลับยังเห็นทั้งคู่ขยันโชว์หวานกันถี่ยิบผ่านอินสตาแกรมแบบนี้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่านะ
อยากมีเหมือนกันแต่ยังไม่มีค่ะ
เห็นช่วงนี้ลงภาพหวานคู่กันถี่นะคะ
หวานเรามีแต่ลูกหมานะ
โอ้โหไม่เยอะมากครับ
ก็ โอเคอะเรามีความสุขอะบางทีเราก็อยากจะแบบอยากให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราอยู่โอเคนะ
บอกเลยว่า 3 ตัวแล้วไม่
เรายังโอเคอยู่
กันเพื่อฉลองความปกติแล้วเวลาเราฉลองกัน
มีคนรู้อยากให้แต่งสักที ให้เขาทำงานอีกสักนิดนึงละกันค่ะ
ในงานเลี้ยงเนี่ยก็จะมีเต้นมีอะไรกันนะแต่วันนี้
เคยได้ยินว่าพี่เมย์บอกว่าพร้อมมากแล้วแต่รอเขามาขออย่างเดียว
ไม่มีเครื่องดื่มอะไร
ก็ไม่ก็รอได้เท่าที่รอได้อะนะตอนนี้ก็
เต้นจนชีวิตได้เลย
happy ดี
ถามนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราได้โพสต์ข้อความไปค่อนข้างที่มันค่อนข้างแรงนิดนึงก็เลยแบบว่ามีคนมองว่าเรากลายเป็นแบบว่าดาราจอมเหวี่ยงอันนี้
สัญญาแล้วมา
มองไงบ้างคะ
ไม่ได้เหวี่ยงไม่ได้วีอะไรแต่บางทีเราอยากอธิบายมากกว่าอินสตาแกรมก็คงเป็นสื่อของเราที่ดีที่สุดอย่างน้อยคนตามอยู่ก็จะได้รับรู้ตรงนี้จากปากเราจริงๆไม่ได้ผ่านใครอะค่ะ
ปาล์มก็โกรธเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
คนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเขาไม่เข้าใจไงเขาก็แบบเฮ้ยทำไมเขาถึงเขียนอย่างนี้อะเขารู้จักแบบ ครอบครัวเราเหรอเขาก็ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเขียนแบบนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกจริงๆแล้วค่อนข้างเข้าใจว่ามันเป็นการเล่นข่าวเราอยู่ตรงนี้มานานมันก็จะมีแบบช่วงหนึ่งที่เราบางทีเราอยู่เงียบๆแล้วเขาก็อยากจะเขียนข่าวเราอะไรอย่างเงี้ยก็ นิดนึงไม่รู้สึกว่าบางทีมันก็เขียนได้นะจะเต้าข่าวอะไรไม่ก็ไม่ว่าหรอกว่าจะให้เมย์มาแก้ใช่ไหมก็ที่รู้ๆกันว่า ความสัมพันธ์ของเราดีอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็มันไม่ได้เป็นความจริงเพราะฉะนั้นไปเล่นคนอื่นบ้างก็ได้ หรือถ้าจะเล่นเราเล่นเบาๆบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวปางก็ปีค่ะ เห็นข่าวว่าจะฟ้องร้องด้วย มันก็เป็นบางอารมณ์นะ แต่ว่าฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรหรอก มันก็ไม่อยากทะเลาะกับใครด้วยอ่ะ ก็ช่างมันเถอะ